ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เลเวลน่าจะหกโมงเสาร์
เมื่อเตรียมเตรียมเครื่องมือผู้ว่านะ
อาจจะมั่วครับอาจจะโม้มั่วอาจจะโม้มั่ว
เอ๋ยเมยอกเอ๋ยคงมองไม่ โปรดจง รักพี่
แต่แต่ไม่ใช่ช่วงวันนั้น
พิธีกรค่ะ
ถูกต้องครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับแล้วก็มีความกัญชาและสมุนไพรโลกนะครับศูนย์การดูแลสุขภาพที่ครบวงจรครับเรียกได้ว่าสถานที่แห่งนี้ครับเรียนเชิญทั้งสามท่านบริเวณด้านหน้าเวทีได้เลย
อะไรอ่ะยังขึ้นเสื้อ สัมภาษณ์เลย
สี่ สาม สอง หนึ่ง และขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ
งานนี้ด้วยนะคะ
และนี่ก็เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นนะครับ เหมือนที่
ถูกต้องค่ะ
หลายๆท่าน
ถึง
Good evening, ladies and gentlemen.
โรงแรมโปรเจกต์นี้ครับที่กำลังจะเปิดเนี่ย
Welcome to the CannaLand soft
ครับ
อ๋อเอ่อเรื่องของโปรเจกต์ที่นี่นะคะ
opening twenty twenty-two.
ก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าลง
Cannabis complex in the world here in Chiang Mai, Thailand.
ส่วนของ ตึกนี่เป็น ของคุณดาวนะคะ
With us, and you are with me, M C Jane, Chisanucha
แล้วก็ เอ่อก็ พอกลับมาจาก
Rak, and my handsome co-host right here,
อเมริกาเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะก็ได้พูดคุย
Kun Jit Singchandon. We both were honored to be here as your M C for
แล้ว ก็เป็นโอกาส ที่ดีเนื่องจากว่า
such a remarkable occasion.
ตอนเนี้ย ใน
And of course, the CannaLand is the kingdom of the cannabis and medical world,
หลังจากโควิดเนี่ย ค่ะ เรื่องกัญชานี่ ยิ่งดังขึ้นกว่า เดิมนะคะ เราก็เลยมีไอเดียที่อยากจะ
comprehensive healthcare center,
ให้ทำยังไงให้ประเทศไทยเนี่ยเราจะใช้
also the world-class hotel, a world-class medical cannabis learning center,
กัญชาเป็นการฟื้นเศรษฐกิจหลัง จากที่มีเหตุการณ์โควิด
and also the land of the most comprehensive cannabis business in the country.
ก็ มาคุยกับคุณดาวว่าตึกนี้เนี่ย ยังไงคุณดาวก็อยากจะให้เป็นตึกที่เกี่ยวกับทาง
And it's also the business center of the cannabis learning,
ด้านสุขภาพ แต่วันนี้เนี่ยในทั่วโลกนะคะ ถ้าเวลาเราพูด สุขภาพ ถ้าเราไม่พูดกัญชาก่อน
educational, and also the product research and development that is the most comprehensive and wholesome in our ocean.
ก็ จะไม่มี ใครสนใจอะไร ถ้าเราบอกกัญชาปุ๊บทุกคนทั่วโลกจะหัน มาฟังเรา ฉะนั้นก็เลยใช้ประกอบกับว่าปีนี้ได้รับรางวัลแพทย์ดีเด่นของประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นปีที่ห้านะคะแล้วก็ได้ไปตั้งบอร์ดสภาแพทย์ที่รัฐโอคลาโฮมา
ก็จะทำให้เราทุกคนนะครับรู้สึกประทับใจนะครับในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับที่จังหวัดเชียงใหม่ของเราแห่งนี้สถานที่แห่งนี้ที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้ครับ
รวมทั้งในเรื่องของการประสานงาน ที่จะทำให้กัญชาไทยเนี่ยเป็นตัวบุกเบิก
แคนาแลนด์ครับตึกเดียวในพื้นที่ดอยสุเทพที่มีความสูงถึงสิบหกชั้น
สมุนไพรไทยสู่สมุนไพรโลกนะคะเพื่อจะเข้าสู่มหาอำนาจสมุนไพรโลกก็เลย
บรรยากาศรายล้อมด้วยพฤกษานานาพันธุ์ครับแห่งอ้อมกอด
มาคุยกับทางคุณดาว
ขุนเขาดอยสุเทพในพื้นที่กว้างใหญ่ของธรรมชาติที่สวยงามบน
เราก็ตัดสินใจทำโครงการกันเลยค่ะเดือนอะไรนะคะ เดือน
เดือนพฤศจิกา
พื้นที่แนบเชิดเขาทำให้ทุกท่านนะครับได้สัมผัสกับอากาศที่บริสุทธิ์อย่างใกล้ชิด
เดือนพฤศจิกาค่ะที่เริ่มโครงการเริ่มคุยแล้วก็ลงมือทำกันนะคะ
ครับที่นี่จะมีอะไรบ้างครับ
ครับแคนาแลนด์พร้อมแล้วนะครับ
หลักๆแล้ว
ก็
ที่จะเป็นหนึ่งใน Wellness Center ของโลกครับ
ตอนนี้เราก็คือว่าตรงนี้จะเป็นจุดแรกนะคะของโลก
เพื่อให้ทุกท่านนะครับได้สัมผัสกับมิติใหม่
โลกใบนี้ยังไม่มีที่ไหนที่เป็นเป็น cannabis building นะคะ
ของการดูแลสุขภาพที่จะ ทำให้มีความสุขทั้งกายและใจทุกช่วงชีวิตของชีวิตกับแคนาแลนด์ดินแดนนางฟ้าครับ
ตอนนี้ทั้งโลกก็มีของเออคุณไมค์ไทสันนะคะ อยู่ที่ อ่าลืมชื่อที่แคลิฟอร์เนียค่ะ อยู่
And also CannaLand is the only building in Doi Suthep area with the height of
ต้องถามพี่อ๋องพี่อ๋อง <laughs> นะ คะ ก็จะมีที่เดียวใน โลกนี้ที่จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น
sixteen floors.
อาคาร หรือว่าเป็นอะไรที่
Endorsed by nature, you will experience a whole new dimension of healthcare
เกี่ยวกับ cannabis เราก็เลยรีบปักหมุด เลยเพราะว่าเราเป็นคนเชียงใหม่เราปักที่นี่ก่อนนะคะ
with revolutionary herbs from around the world, combined with the comprehensive medical science that integrate medicine.
เพราะว่าตึกนี้จะเป็นตึกแรก ในโลกที่เกี่ยวกับ cannabis ทางด้าน medical ทางด้านจุดศูนย์กลางเป็น เอ่อ complex เป็น business center หรือว่าใครในโลกใบนี้สนใจเรื่องกัญชาไม่ว่า
เอาละครับ ในช่วงนี้นะครับก็หลังจากที่เราได้รับฟังข้อมูลต่างๆนะครับไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าไม่ได้มีเพียงแค่เราสองคนเท่านั้นนะครับที่จะได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้
ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำไม่ว่าจะทางด้าน การแพทย์สันทนาการการเรียนการสอนทาง ด้านการปลูกทุกอย่าง
และได้มาบอกเล่าและก็บอกกล่าวให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
จะต้องนึกถึงตึกนี้เป็นตึกแรกในโลกใบนี้ค่ะ
ได้รับทราบว่าณสถานที่แห่งนี้ครับจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงต่อไปนะครับเพราะว่าวันนี้เรายังมีทีมผู้บริหารครับที่จะได้ให้เกียรติขึ้นมาด้านบนเวทีนะครับและก็ร่วมพูดคุย
จากนี้ไปเนี่ยร้อยยี่สิบวันที่กำลังจะปลดล็อกเนี่ยประเมินว่าเศรษฐกิจ แล้วพูดถึงว่าการที่เราเปิดเนี่ยจะทำให้เมืองเชียงใหม่เนี่ย เป็นเมืองที่รู้จัก ไปทั่วโลกมากกว่านี้ไหมครับแล้วมีคนเดินทางมามากกว่านี้ไหมครับ
เรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
แน่นอนค่ะ นั่นคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของเราก็คือว่าเราต้องการ
ได้รับทราบอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะและแต่ก่อนอื่นนะคะเราจะนะคะได้มีท่านประธานนะคะทั้งสามท่านนะคะได้
ปักหมุดเชียงใหม่เป็นประตู เปิดในเรื่องกัญชาระดับนานาชาติเป็นที่แรกของโลก ตอนนี้ถ้าเกิดว่า search แล้วเนี่ย
ขึ้นมานะคะเพื่อทำพิธีเปิดใน
เป็น building ที่เป็น cannabis building
ค่ำคืนนี้ด้วย
ถูกต้องครับผม
ที่นี่เป็นที่แรก
ค่ะ
เอาละครับและไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับในโอกาสนี้นะครับผมต้องขอเรียนเชิญผู้ที่มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ
ของโลกค่ะยังไม่มีใครมี โดยเฉพาะประเทศเอเชียเราเป็นประเทศแรกที่ปลดล็อก ฉะนั้นยังไม่มีประเทศไหนที่มีค่ะ
ได้เกียรติขึ้นมาบริเวณด้านหน้าเวทีแห่งนี้นะครับ
ใช้เวลานาน